สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงรายเดือน ซึ่งก็จะให้ผลในช่วงกันยายนทั้งเดือนนะคะ การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ อะไรที่ให้ป้องกันระวังเนี่ยเอาไปใช้ได้เลย ไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มนะคะ หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ สำหรับ ชาวมังกรเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยเล็งในเรือนชะตาคุณเลย อยู่ในเรือนปัตตนิ อยู่ในเรือนคู่ครอง อยู่ในเรือนหุ้นส่วน นะคะ แล้วก็มาเจอกับพระเกตด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น ในเรื่องของ คนรักคู่ครอง ถ้าเกิดว่าเป็นคู่กันนะ เป็นคู่กันนะสำหรับคนที่มีคู่เนี่ยนะคะ ต้องระวังในเรื่องอารมณ์สักหน่อย เพราะอยู่ในเรือนที่7นะคะ ต้องระวังในเรื่องอารมณ์ ระวังในเรื่องการทำงาน เพราะมาดาวศุกร์มาจากเรือนการงาน นะคะ แล้วก็มาจากเรือนปุตตะ ใครที่กำลังตั้งครรภ์ก็ต้องดูแลครรภ์ให้ดี โดยเฉพาะในช่วงวันที่1ถึง13 กันยายน นะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่อารมณ์เนี่ยมาคุมากนะคะ หรือว่าเป็นช่วงที่ อารมณ์เนี่ยมันส่งผลถึงในทุกๆเรื่อง ในเรื่องความรัก ในเรื่องการดูแลครรภ์สำหรับคนที่ ตั้งครรภ์อาจจะมีความเปราะบางนะในเรื่องครรภ์ก็ต้องดูแลให้ดี เพราะว่าดาวเขาเดินไม่ค่อยปกติ นะคะ ดาวเดินถอยหลัง1ถึง13 กันยา พอพ้น 13 กันยาเป็นต้นไปเนี่ย ทุกอย่างดีขึ้น นะคะ ไอ้ความอึดอัดความเครียดอะไรต่างๆ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งความเครียดในเรื่องงานอะไรต่างๆ ที่จะมีผลต่อในเรื่องความรักเนี่ย มันก็ทุเลาเบาบางนะคะ เพราะฉะนั้นอดทนหน่อยในช่วงนี้ให้มันผ่าน วันที่ 13 ไปเนาะ แล้วก็คนโสดเนี่ยมีเกณฑ์นะคะ หลายคนอาจจะเจอเนื้อคู่ก็ได้ แต่ก็ต้องระวังที่วันที่1ถึง13เนี่ยจะเป็นช่วงที่อาจจะเจอคู่หลอก ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูให้ดีบางคนอาจจะเจอเนื้อคู่นะคะ ในแวดวงการทำงานก็ได้ หรือคนที่อายุน้อยกว่าเราก็ได้นะคะ ในช่วงนี้ โอเคค่ะ มาดูกันที่ ไพ่กันบ้าง เริ่มจากคนมีคู่ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจน มีคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่า 6 เดือนขึ้นไปนะคะ ถือว่ามีคู่มาดูรวมกันตรงนี้ค่ะ Two of Swords สับสน มีทางเดินให้เลือก มีทางเดินให้เลือกนะตอนนี้อาจจะเป็นความรักกับงานหรือความรักกับความรักอะไรอย่างนี้นะคะ สับสนจะเอายังไง จะไปต่อหรือไม่ไปหรือจะยังไงนะคะ แต่พอคิดได้เนี่ยเรารู้สึกว่าเราจะพยายามให้เต็มที่ นะคะ Four of Cups หัวกลับพยายามจะทำให้ความสัมพันธ์ที่มีอยู่ มันดีขึ้น มันไม่น่าเบื่อ นะคะ เพราะมองว่าชาวมังกรนะมองว่า ความสัมพันธ์เนี่ย มันเริ่มน่าเบื่อแล้ว อาจจะเป็นเพราะความสัมพันธ์น่าเบื่อหรือเปล่า เราไม่ค่อยได้พูดคุยติดต่อสื่อสารอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็น่าจะมีการติดต่อสื่อสารกันที่มากขึ้นนะคะ Three of Cups นะคะ บางทีชวนไปทานข้าวหรือว่าอะไรประมาณนี้นะสำหรับคู่ที่ปกติ นะคะ ถึงแม้ว่าบางทีจะอยู่ห่างไกลอาจจะมีการนัดเจอนัดพบ นะคะเนี่ยนัดเจอนัดพบพูดคุยนะคะ มันทำให้คุยกันน้อยลงโดยเฉพาะคู่ที่อยู่ห่างกันนะคะ ก็อาจจะมีการพยายามพูดคุยหาเวลาพูดคุยเพื่อให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น แม้ว่าเราก็รู้แหละว่าความสัมพันธ์มันก็อาจจะแย่ลงด้วยความที่ว่ามันไม่ค่อยได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ย คิดถึงไม่ค่อยได้เจอกันอะไรประมาณนั้นน่ะ หรือว่างานมันเยอะจนไม่ค่อยมีเวลาให้กัน นะคะ บางทีเนี่ยมันมีเรื่องราวมากกว่านั้นก็คือเรื่องของ การตั้งครรภ์อย่างที่บอกไปเนาะนะคะ ต้องดูแลให้ดีเลย บางทีในเรื่องของการตั้งครรภ์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จมาก่อนหน้านี้แล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นในช่วงหลังจากนี้ก็ต้องดูแลให้ดี อย่าให้อารมณ์พัดพาทำให้สุขภาพไม่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ในบางคู่นะคะที่ความสัมพันธ์ไม่ปกติ สามถ้วยคือความรักสามเศร้า มีคนพยายามที่จะกระเตื้องความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นทั้งๆที่ตัวเองอะ ทำผิดในเรื่องศีลธรรมในเรื่องความรัก เข้าใจใช่ไหมคะ คือต่อหน้าแฟนอะการพูดคุยกับแฟนอะ ทำดีทุกอย่าง มันเหมือนการแบบ เคยได้ยินใช่ไหม ประมาณว่ายิ่งไปเจอบุคคลที่3นะคะ หรือทำดีกับบุคคลที่3ก็จะมีการเหมือนทดแทนความรู้สึกผิดของตัวเองอะด้วยการที่ ทำให้คนรักรู้สึกดีขึ้น ซื้อของขวัญให้พาไปเที่ยวแบบ ทำให้ความสัมพันธ์ดีเพื่อไม่ให้จับได้ เพื่อไม่ให้แฟนตัวเองจับได้มันมีอย่างนี้ มันมีประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย ยิ่งสับสน เรายิ่งรู้สึกว่า เราอาจจะกลัวโดนจับได้อะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยนะ แต่ก็ไม่อยากทิ้งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปเลย อยากให้ทุกคนคุยกันได้ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ นะคะ จากความห่างไกลด้วยนะ ความห่างไกลหรืออยู่ด้วยกันนี่แหละ แต่ใจมันห่าง นะคะ 8ถ้วยนะคะ คุยกันน้อย Ace of Wands มีความสัมพันธ์แทรกเข้ามา เปิดโอกาสให้ความสัมพันธ์แทรกเข้ามา ถ้ามือหนึ่งอะไม่ตบด้วยใช่ป่ะตบมือข้างเดียวไม่ดังหรอกจริงป่ะมันจะต้องมีการเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายหนึ่งแทรกเข้ามานะคะ จากความเหงาอะไรก็ช่างจะเรียกว่าอะไรก็ช่างแต่ว่าส้มก็เรียกว่าเป็นความเห็นแก่ตัวแหละ ยังไม่ได้เลิกกับแฟนแต่ว่าเอาอีกคนเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ The Sun หัวกลับมันก็ทำให้ความสัมพันธ์มันแย่ได้ The Sun หัวกลับนี่ก็คือเหมือนพระอาทิตย์ตกดินเหมือนกัน นะคะมันทำให้ความสัมพันธ์แย่ได้หรือบางทีเนี่ยนะคะมันก็ทำให้บุคคลที่เขารู้ว่านะคะหมายถึงว่าแฟนเรานะคะ เขารู้อีกฝ่ายหนึ่งรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะทำไม่ดีอ่ะเขาก็อาจจะอารมณ์ร้อนหรือดื้อก็ได้อ่ะเพราะว่าใครเจออย่างนี้ก็ทนไม่ได้ทั้งนั้นแหละจริงมา อีกฝ่ายหนึ่งก็จะเอาเป็นข้ออ้างไม่ได้ว่าเพราะเขาเนี่ยแหละวู่วามเราก็เลยมีคนอื่นไม่ใช่ข้ออ้าง ถ้าจะมีคนอื่นอ่ะมีได้แต่ก็ต้องบอกกันตรงๆไหมล่ะ ว่าจะจบกับความสัมพันธ์นี้ทำให้มันเป็นกิจลักษณะเนอะไม่ใช่ทำแบบเนี้ย เอามาแทรกทั้งๆที่ยังไม่ได้พูดคุยว่าจะเลิกกันเลย ประมาณนั้นนะคะ มันก็เลยทำให้อีกคนหนึ่งรู้สึกไม่พอใจหรือวู่วามได้แต่ว่า ส้มจะบอกว่าสำหรับคนที่ตั้งครรภ์นะถ้ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมันมีเหตุการณ์ในเรื่องความรักที่มัน ไม่โสภาแบบเนี้ยเกิดขึ้นน่ะ นะคะ เอา ร่างกายสุขภาพเราเอาลูกในครรภ์เราให้แข็งแรงไว้ก่อนนะคะ อย่าเอาเรื่องของคนที่ไม่รักเรามาเป็นอารมณ์นะคะ ไม่งั้นมันทำให้เราและลูกของเราอาจจะไม่แข็งแรงได้ นะคะอันเนี้ยส้มเป็นห่วง เด็กอะ ที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ นะเอามาดูผู้ที่มีอิทธิพลนะคะ กับ ชาวมังกรนะ มีชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ Six of Swords อันเนี้ยส้มมองว่าเขาเป็น ถ้าความสัมพันธ์ปกติคือเป็นคู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขเลยนะกับชาวมังกรนะ เป็นคู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขแต่ถ้าเกิดว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ผิดปกติก็คือเขามีคู่แล้ว แล้วสุดท้ายเขาจะเลือก ตัวจริงของเขา ตัวจริงก็คือคนที่อาจจะ ครอบครัวเห็นด้วยที่จะให้แต่งงานหรือมีทะเบียนสมรสนะคะ Nine of Cups ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกส้มมองว่าเขามีความใจดีใจกว้างอยู่นะ แต่เขาก็แอบมีความเป็นตัวของตัวเองหรือมีความดื้อๆอยู่ในช่วงนี้เหมือนกัน จากที่เมื่อก่อนเขาอาจจะเคยแบบศรัทธาหรือว่ารักคุณหมดใจไม่มีสแปร์ในหัวเลยมีแต่คุณเป็นคนเดียวอะไรอย่างนี้ด้วยซ้ำนะแต่ณตอนนี้ส้มมีความรู้สึกว่าความคิดเขาเปลี่ยนนะคะเขาอาจจะเริ่มเอาตัวเองเป็นที่ตั้งหรือว่าเริ่มคิดแล้วว่าจะมีสแปร์สำรองอะไรในใจไว้บ้างเวลาที่เขาเจ็บปวดจากคุณอะ หรือว่าเขาเลิกจากคุณอะ แล้วมีใครที่ดีกับเขาบ้างเขาอาจจะเริ่ม เหมือนเริ่มรักตัวเองมากขึ้นแล้ว แต่เขาก็ยังใจดีและให้โอกาสคุณอยู่นะ นะคะ แต่เหมือนเผื่อๆอีกครึ่งใจไว้รักตัวเองมากขึ้นเนี่ย Queen of Cups นะคะเนี่ยค่ะ Queen ถือถ้วยคือให้โอกาส เห็นใจเป็นความโรแมนติกนะคะแต่การถือถ้วยอันเนี้ยมันเหมือนกับว่ามีความลังเลใจเห็นไหมคะไม่ใช่ว่าจะแบบ เมตตาเต็มร้อยให้โอกาสเต็มร้อยไม่ได้คิดอะไรเลย นะทำไม่ดียังไงก็ยังจะ support เหมือนแม่ไม่ใช่อย่างนั้น มันจะเป็นการให้โอกาสแต่ดูว่าคุณจะทำให้โอกาสนั้นเปลืองหรือเปล่า ทำให้โอกาสที่ได้มันมีประโยชน์หรือเปล่า ประมาณนี้เลยนะคะ เอามาดูกันถ้าเกิดไม่ขึ้นราศีคนของคุณมาดูตรงนี้ได้ทุกราศีนะคะ ผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวมังกรนะคะในกรณีแรกส้มมองว่าถ้าเป็นความสัมพันธ์ปกตินะส้มมองว่าเขาอาจจะมีความเอาแต่ใจเล็กน้อยแหละ นะคะ เขาเป็นคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณได้ดีแล้วก็ให้โอกาสคุณเสมอ นะคะไม่ว่าจะมีเรื่องไม่พอใจหรือบางทีก็ดื้อๆบ้างนะมีอารมณ์ดื้อๆบ้างแต่ว่าความสัมพันธ์ค่อนข้างเป็นไปได้ดีนะคะส้มมองแบบนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากแต่ถ้าเกิดว่าเป็นในลักษณะของความสัมพันธ์ที่ผิดปกติเลยเนี่ยส้มมองว่าเขาอาจจะมีคู่อยู่แล้วด้วยซ้ำนะคะมีแฟนอยู่แล้วมีคู่อยู่แล้วแล้วเขาก็เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง นะคะประกอบกับว่า เขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ใจดีใจกว้างแบบเกินไปกับคนอื่นด้วยไม่ใช่แค่กับคุณ นะคะแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเยอะ นะคะเหมือนพ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่มอะไรประมาณนี้ ก็ได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะก็ใจกว้างทั่วไปหมดอะบางทีมันก็ทำให้เกิดความสัมพันธ์ซ้อนขึ้นมาได้นะแบบเนี้ย ถ้าไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจอะเนาะ มาดูกันที่คนโสดนะคะ คนโสดสนิท ระวังชาวกุมมิถุนตุลนะคะเพราะอาจจะเป็นคนมีคู่แล้วที่เข้ามาเนาะ นะคะในส่วนชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกมีเข้ามาค่ะ นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่มีคนคุยเยอะนะ บางคนเจ้าชู้บางคนไม่เจ้าชู้นะพิจารณาเองนะคะนะชาวธาตุน้ำมีเข้ามาอาจจะเป็นคนไกลคนที่เจอกันทางโซเชียลก็ได้นะคะ โดยส่วนตัวของชาวกุมแล้วส้มมองว่า สุดท้ายแล้วอ่ะ การคุยกันนะคะ คุณรู้สึกว่า มันก็แอบมี ความแบบสับสนน่ะนะคะตั้งแต่ทีแรกที่มีคนเข้ามาแล้วบางคนอาจจะมีคนเข้ามามากกว่า1คนแต่สุดท้ายคุณอาจจะปล่อยไปหมดเลยก็ได้เพราะว่าคุณรู้สึกว่า ถ้าใครที่คุยกับคุณแล้วคุณรู้สึกว่ายิ่งห่างหรือบางทีเนี่ยรู้เลยว่าคนที่เข้ามาเนี่ยไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวคุณไม่เอาเลยนะ หรือดื้อพูดอะไรแล้วก็ไม่ฟังอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณก็ไม่เอา ช่วงนี้อาจจะเจอคนดื้อๆหน่อยแล้วตัวคุณเองก็มีเรื่องงานเรื่องอะไรให้โฟกัสด้วย นะคะ ความห่างด้วยนะเรื่องระยะทางด้วยค่ะ นะคะที่ ทำให้คุณอาจจะแบบปล่อยได้ แต่ส้มก็มองว่าคนโสดบางคนอาจจะ พยายามอย่างเต็มที่ นะคะในการที่จะเอาชนะใจคนที่คุย เพราะว่ามองว่าเราจะทำให้ระยะห่างเป็นเรื่องเล็กน้อย นะคะด้วยการที่พยายามเข้าไปใกล้ชิดเขามากขึ้นประมาณนี้เลยนะคะ มีได้สองประเด็นนะคะสำหรับคนที่ เป็นโสดที่มีคนเก่านะคะ อาจจะมีการกลับไปคุยกับชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลแต่ต้องดูด้วยนะว่าเขาโสดจริงหรือเปล่า เพราะว่าในช่วงเวลาที่เว้นว่างเนี่ยเขาอาจจะมี คนอื่นคุยอยู่ก็ได้ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกอันนี้ก็ต้องระวังนะคะว่าเขากลับมาแล้วไม่ได้กลับมาตัวคนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่จะคุยกับคนเก่าเนี่ย บางทีอาจจะต้องดูว่าระยะทางมันโอเคไหมเนาะมีความคลุมเครือหรือเปล่านะคะจะมีชาวธาตุไฟนะคะที่มีการคุยกัน สุดท้ายแล้วเนี่ยในการคุยกันน่ะ ทัศนคติมันมีนะที่ไม่ตรงกันน่ะ นะคะ แต่ก็ยังคุยกันอยู่ อาจจะมีการคุยแล้วก็ให้โอกาสไปแล้วถ้ารู้สึกว่ามันไม่ได้จริงๆเราถึงค่อยปล่อย นะตอนนี้คือมันยังมีความพยายามกันอยู่เอาจริงๆอ่ะนะ แคปชั่นมันบอกไว้หมดแล้วแหละว่ามันยังมีการที่พยายามที่จะคุยพยายามที่จะสื่อสาร ทั้งคนมีคู่ทั้งคนโสดต่างๆ พยายามยื้อๆไว้ก่อน รู้แหละว่าความสัมพันธ์มันมีปัญหาแต่พยายามยื้อเอาไว้ให้ถึงที่สุดทำให้เต็มที่ดีกว่าไม่สู้ไม่ทำเลยประมาณนั้นนะ คนที่มีคนคบหรือคุยไม่ถึง6เดือนก็เหมือนกันเรารู้แหละว่ามันมีปัญหาอะไรบ้าง นะคะทั้งในเรื่องบางคู่ความรักสามเศร้าบางคู่เป็นระยะทางบางคู่เป็นในเรื่องของทัศนคติหรือการคุยกันที่มันก็มีเรื่องของการพูดคุยบางอย่างที่มันยังไม่ลงรอยกัน นะคะแล้วบางครั้งเราก็คิดที่จะเปิดตัวไปก่อนด้วย เปิดตัวเพื่อที่จะเป็นการปรับตัวเหมือนเปิดตัวเพื่อกดดันให้ปรับตัวเข้าหากันนะซึ่งจริงๆทำอย่างนี้ส้มก็ไม่ได้แนะนำนะเพราะว่าจริงๆส้มอยากให้ปรับตัวให้เต็มที่ถ้าเกิดปรับไม่ได้ก็คือยังไม่เปิดตัวถ้าปรับไม่ได้แล้วก็ มันก็ไม่ต้องเปิดไงมันก็ไม่เสียเวลาจริงปะ นะคะอยากให้ปรับให้เต็มที่ก่อน ถ้ามันไม่ได้จะต้องไม่เปิดจะได้ไม่ต้องเปิดตัว นะคะ เพราะว่าถ้าเปิดตัวไปแล้วแล้วมันปรับกันไม่ได้มันก็เสียเวลา จริงไหม นะคะ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลดูให้ดีนะคะคุณอาจจะคุยอยู่กับคนมีเจ้าของนะชาวธาตุลมดูให้ดีนะคะประมาณนี้ มาดูวิธีการ นะคะ วิธีการวางตัวที่ดีจากไพ่ Shadowscape Tarot นะทำยังไงดีสถานการณ์นี้นะคะ Six of Wands นะคะ สำหรับคนมีคู่ก่อนนะ เนี่ยคนมีคู่อ่ะไพ่บอกว่า สำหรับคนมีคู่เนี่ยไม่เหมือนคนที่มีคนคุยนะ คนมีคู่คือคุณเลือกแล้ว คุณเลือกแล้วคุณแต่งงานแล้วคุณจดทะเบียนคุณเลือกคนนี้แล้วเข้ามาในชีวิต เพราะฉะนั้น ส้มมองว่าทำให้ดี ทำให้ดีนะคะบางทีมันอาจจะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเดินทางก็ได้นะเนี่ย นะคะเกี่ยวข้องกับในเรื่องการเดินทางบางอย่างทำให้ดีที่สุดเลยนะแล้วก็ปล่อยวาง มันเหมือนในแคปชั่นจริงๆนะ Six of Wands มันเป็นไพ่ที่หมายถึงการแบบมีชัยชนะการพยายามทำให้เต็มที่แล้วมันมีชัยชนะคือมันเหมือนกับว่าส้มเชื่อนะว่าถ้าคุณอะทำทุกอย่างเพื่อประคับประคองความรักทำให้ดีที่สุดอะคุณจะยังไปต่อกันได้นะ ถ้าไปต่อไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราทำดีที่สุดแล้วเราไม่ต้องมาโทษตัวเองทีหลัง นะคะสำหรับคนที่ มีคนคุยเนี่ยส้มอยากให้คิดดูให้ดีๆยังไม่อยากให้รีบประกาศ เปิดตัวนะ อยากให้ทำเต็มที่ด้วยการปรับเนื้อปรับตัวเข้าหากันก่อน นะคะถ้าไม่ได้ คือไม่ได้ไง นะคะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าไม่ได้คือไม่ได้จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาเปิดตัวให้คนอื่นเขารู้อะไรเงี้ยแล้วแป๊บเดียวเลิกกันอย่างนั้นนะ <laughs> เข้าใจใช่ปะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องพิจารณาแบบอย่างใจเย็น นะคะดีที่สุดนะคะประมาณนี้นะ ในเรื่องของไพ่ Oracle นางฟ้าแนะนำอะไร กับชาวมังกรบ้างนะคะ Celebration นะ หาเวลามาเจอกันบ้างนะคะเฉลิมฉลองบางทีเนี่ยบางคู่เนี่ยมีกิจกรรมละคือเพื่อนชวนไปนั่นมานี่แสดงความยินดีกับเพื่อนงานแต่งงานเพื่อนนู่นนั่นนี่หาเวลานะคะวันกงวันเกิดอะไรกันวันสำคัญเนี่ยหาเวลาที่จะไปเจอกันไปพบกันมอบความรักความหวานให้แก่กันนะคะอันนี้มันมีสถานการณ์ที่จะช่วยทำให้คุณนะได้กระชับความสัมพันธ์นะเพราะฉะนั้น ใช้โอกาสเหล่านี้ นะคะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส นะไม่ใช่เปลี่ยนโอกาสให้เป็นวิกฤต เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นวิกฤตนี้ไม่เอา นะคะ A surprise is on the horizon นะคะ สิ่งที่คุณปรารถนานะ คุณจะได้รับ แล้วขอให้คุณทำการปรารถนาการ manifest การขอพรทุกอย่างจะ success เมื่อคุณลงมือทำค่ะอย่างที่บอกไปเลยถ้าคุณเชื่อมั่นในรักมองว่าปัญหาในจุดนี้แก้ได้เมื่อพยายามปรับกันอย่างเต็มที่ความรักนี้จะยังคงอยู่กับคุณ และสำหรับคนโสดไม่ต้องกลัวค่ะถ้าเกิดคุณทำอย่างเต็มที่แล้วแล้วความรักยังหลุดลอยแสดงว่าคนคนนี้ไม่ได้เหมาะกับคุณไม่ได้มีคุณค่าพอที่จะอยู่ในชีวิตคุณเพราะฉะนั้นคุณทำตัวให้ดีแล้วคุณจะมีความรักที่คุณปรารถนาแล้วมากกว่าที่คุณปรารถนาจะดีกว่าที่คุณคาดคิดเข้ามาแน่นอน นะคะขอบคุณชาวมังกรนะคะขอให้ชาวมังกรนะคะมีความรักที่ดีโชคดีในความรักทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ